คุณผู้ชมล่าสุดมีรายงานเข้ามานะคะ เมื่อช่วงเวลาประมาณบ่าย3โมงนิดๆคุณผู้ชม รายงานมาค่ะ บอกว่ามีเครื่องบินรบ F-16 ของกองทัพอากาศไทย มีการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศนะคะ ไปที่บริเวณฐานทหารแล้วก็คลังอาวุธ ที่บริเวณภูเขากงวาค่ะ ใกล้ๆกับจังหวัดบันเตียเมียนเจยดูคลิปช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
អូនអើយនោះវារកប្រទាយឃើញនៅហ្នឹងទៅលឿនដល់កនេះ
นี่คือปฏิบัติการล่าสุดเลยนะคุณผู้ชมที่มีรายงานเข้ามา เพราะว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ไทยเราเนี่ยเหมือนกับว่าเช็คแล้วแหละว่าตำแหน่งตรงนี้ที่จะเป็นฐานที่มั่นของทหารกัมพูชา รวมไปถึงเป็นคลังเก็บอาวุธด้วย ก็เลยหย่อนไข่ไปอีกลูกที่บริเวณนี้ค่ะ
ค่ะ สลับมาในพื้นที่ภาคอีสานกันบ้างนะคะ ในส่วนของจังหวัดสุรินทร์ก่อนหน้านี้ดุเดือดมากนะคะ ในขณะเดียวกันต้องบอกเลยว่าเมื่อคืนนี้ปรากฏ BM21 มันห่าง คือหลายคนมองได้หลายอย่างคือ มันอยู่ๆเนี่ยจากที่เรารัวมาแล้วมันเงียบลงอันนี้มันน่ากลัว แต่บางคนก็บอกว่าอ๋อก็เราไปทลาย BM21 เขาแล้วไงตอนนี้อาวุธเริ่มล่อยหลอแล้ว แต่สิ่งที่ยังมีอยู่ก็คือไทยยังคงต้องยิงปืนไปสนับสนุนในส่วนของแนวหน้าเพื่อป้องกันอาณาเขตที่เราควบคุมอยู่ค่ะ เนี่ยคือชาวบ้านบอกพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยทำไมมันเงียบจังมันเงียบผิดปกติแล้วก็บอกอุ้ยเงียบไม่ดีเหรอคะเขาก็บอกมันก็ดีล่ะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเขาก็กลัว
เขาก็สังหรณ์ใจไม่ดีอะเนาะ
ใช่เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเขมรจะมาไม้ไหนแน่นะคะแต่ว่าได้ยินเสียงปะทะอยู่ตึ้มตึ้มตึ้มที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นปืนใหญ่ของไทยที่ยิงสนับสนุนเพื่อที่จะเหมือนกับกดอะไม่ให้เขาเข้ามาหรือว่าบอกว่าเอ้ยเนี่ยนะเรามีพร้อมนะอาวุธยังคงอยู่เข้ามาในพื้นที่ที่เราควบคุมไม่ได้เราไปคุยกับคุณเพิ่มอังคารแกเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ค่ะแกก็บอกว่าไม่ใช่เฉพาะเงียบอย่างเดียวนะหลังจากเงียบเสร็จปุ๊บมันมีโดรนขึ้นมาเยอะเลยเมื่อคืนนี้ค่ะ
ถ้าพูดตรงๆคือวันนี้เป็นวันที่เงียบของเขาไม่เข้ามาเลย
ไม่มีเลย
ใช่ของเราก็ห่างๆไปรอบหนึ่งห่างๆไปรอบหนึ่ง เหมือนกับการยิงข่มไว้อะให้คนที่แนวหน้าที่เขาปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้นน่าจะได้ทำงานสบายหน่อยเพราะว่าตามที่ฟังมาบอกว่ายังเอาศพทหารที่อยู่บนเนิน350ยังเอาลงมาไม่ได้ใช่ครับผมว่าวันนี้มีข่าวดีแน่นอนเพราะว่าสังเกตดูแล้วรถทหารก็ไม่ค่อยแบบวิ่งเท่าไหร่ก็น่าจะแบบถ้าเป็นไปได้ก็ขอภาวนาให้ได้ข่าวดี
เนิน 350 นะคะยังคงลุ้นอยู่เพราะอย่างที่บอกนี่เลยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ยากเหลือเกินในการที่จะควบคุมแล้วก็เข้าไปยึดพื้นที่นี้ได้แต่เห็นทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านบอกน่าจะมีข่าวดีนะ
ค่ะก็ขอให้เป็นข่าวดีนะคะในเร็ววันนี้ที่เกิดขึ้นเนาะคุณผู้ชมอีกหนึ่งจุดนะคะในพื้นที่ของอีสานใต้ก็คืออุบลราชธานีโดยเฉพาะในบริเวณช่องอานม้าเนี่ยจริงๆตอนนี้เราได้ยึดเบ็ดเสร็จ 100% แล้วแต่กว่าที่เราจะได้ยุทธภูมิหนึ่งเนี่ยกลับคืนมาเนี่ยต้องแลกไปด้วยแรงกายแรงใจของพี่ๆทหารกันมากมายเลยค่ะ นี่คือวินาทีที่ทหารไทยนะคะปะทะกับทหารกัมพูชาที่เนิน 500 ช่องอานม้าเนินบริเวณตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งยุทธภูมิที่สำคัญที่เราได้กลับคืนมานะคะถือได้ว่าเป็นภาพที่ประทับใจจริงๆแลกมาด้วยการที่ทหารไทยต้องทุ่มเทแรงกายและถวายชีวิตค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าบริเวณนี้คุณผู้ชมเนิน 677 แล้วก็เนิน 500 เนี่ยเคลียร์พื้นที่ได้เป็นที่เรียบร้อยเลยมีอีกหนึ่งคลิปค่ะที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นว่าเหล่านักรบกระทิงดำเหล่านี้นะคะจะมีการรวมตัวกันเพื่อปักเสาธงชาติไทยที่บริเวณ2เนินนี้ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ยึดเนิน500ได้เบ็ดเสร็จนะครับนี่พี่แว่นครับทีมงาน สุดยอดครับมือหนึ่งครับพี่บอลครับ อาวุธยุทโธปกรณ์ สู้ๆนะครับ
ถ่ายรูปเลยพวก
แป๊บหนึ่งครับ
เดี๋ยวกูจะเอาอาร์มกูติดเสากัน ถอดอาร์มแปะเสา ไปยัง
แป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็น ขอบรรยากาศก่อน
ธงชาติไทยโบกสะบัดพัดปลิวอยู่ที่บริเวณเนิน 677 กับเนิน 500 ที่ช่องอานม้าอุบลราชธานีเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของเหล่านักรบแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของคนไทยอย่างพวกเราค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่17นะคะบ้านกระทิงดำเขาชื่อนี้นะคะอยู่ค่ายสุรศักดิ์มนตรีทีนี้อย่างที่บอกแม้ว่าเราจะควบคุมได้แล้วก็ตามแต่นะคะทางฝั่งของกัมพูชาไม่ยอมง่ายๆค่ะก็ยังคงมีการยิงก่อกวนเข้ามาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเมื่อคืนนี้ตอนเที่ยงคืนก็ยังมีการยิงปะทะกันอยู่ในบริเวณช่องอานม้าที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีได้ยินเสียงปืนใหญ่ตลอดทั้งคืนค่ะ
ค่ะ
นี่เที่ยงคืนนะคะหลังจากนั้นโผล่มาเช้าอีกทีหนึ่งก็ยังยิงอยู่
อืม
7:50 นาทีค่ะ
โอ้โฮ
ไทยยังคงต้องยิงปืนใหญ่เพื่อสนับสนุนทางฝ่ายแนวหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่ายังคงมีการปะทะกันอยู่ในส่วนของพื้นที่นี้ โดยทางกัมพูชาไม่ยอมหมายมั่นปั้นมือว่าจะชิงกลับขึ้นมาให้ได้ค่ะ ขณะเดียวกันเมื่อสักครู่ที่น้องอ้อนเล่าไปเนาะว่าเป็นทหารชุดวีรบุรุษนะคะ เป็นบ้านกระทิงดำ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าทางน้องเนมเนี่ยเมื่อวานนี้ได้ไปคุยด้วยนะคะ ก็บอกว่าอยากจะ ขอบคุณทุกกำลังใจ คนไทยที่ส่งมาให้ วันนี้ปฏิบัติภารกิจได้สมเกียรติ สมกับที่ตั้งใจเอาไว้ ก็ถือว่าปฏิบัติการลุล่วง เราคนไทยเองก็ต้องขอขอบคุณทุกนายด้วยค่ะ ที่เสียสละเลือดเนื้อหยาดเหงื่อ แล้วก็แรงกายในการปฏิบัติการครั้งนี้ค่ะ
และแน่นอนนะคะว่าทหารไทยเราเนี่ยได้มีการปฏิบัติการอย่างสมเกียรติ แล้วก็เป็นสุภาพบุรุษมาโดยเสมอ แต่ฝั่งของกัมพูชากี่ครั้งกี่ทีเนี่ยก็มักที่จะโจมตีเป้าหมายก็คือเป็นพลเรือนอย่างคลิปนี้คุณผู้ชมจะเห็นชัดๆเลยว่าฝั่งของกัมพูชามีการนะคะโยนในส่วนของ BM21 เข้ามาที่ฝั่งของไทยเห็นชัดๆกันเลยค่ะ
เร็วหน่อย โอ้ย แรงมากเลย โทรตามเขาดิ
ชัดเจนด้วยหลักฐานนะคะ ขนาดคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นชาวไทยนะคะ เป็นชาวบ้านถ่ายเนี่ยคือเสียงมันอยู่ใกล้มาก แล้วเห็นไหมคะ เส้นที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันคือร่องรอยของ BM21 ที่เขายิงมาฝั่งของไทยเรานะคะ ใกล้กับเขตชุมชนเลย นี่คือต้องบอกเลยว่าอย่ามาหาถามถึงความชอบธรรม เพราะว่าเราเนี่ยปฏิบัติการตามหลักเกณฑ์ของสากลโดยเสมอ มีแต่คุณเท่านั้นแหละค่ะที่โจมตีพลเรือน
ค่ะ คุณผู้ชม นอกจากนี้ทางด้านของฝั่งกองทัพภาคที่ 2 ค่ะ วันนี้มีการสรุปสถานการณ์ปะทะกันนะคะ ที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันนี้ คุณผู้ชมที่บริเวณเนิน 350 ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ แล้วก็พื้นที่ช่องกลาง ตาเมือน ตาควาย ตรงนี้เนี่ยทางด้านทัพภาค 2 นะคะ มีการแถลงเรื่องของการว่ามีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ฝั่งไทยเรามีการระดมยิงอย่างหนักนะคะทำให้กำลังพลของฝั่งเขมรที่จะมีการเพิ่มเติมเข้ามากว่า 160 คน ไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ และตอนนี้ฝั่งเขมรคือมีรายงานมานะคุณผู้ชมบอกว่า กำลังพลที่ประจำการอยู่ที่บริเวณนั้นเนี่ยมีความอ่อนล้าขาดน้ำแล้วก็รายงานแล้วด้วยว่าอาจจะต้านทานไม่ไหวค่ะ ฟังเสียงแถลงกันหน่อย
ตาเมือน ตาควาย บริเวณเนิน 350 มีการรบปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายเราระดมยิงอย่างหนัก ทำให้กำลังพลที่เพิ่มเติมเข้ามากว่า 160 นาย ไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ ในส่วนกำลังพลที่ประจำการอยู่เดิม มีความอ่อนล้า ขาดน้ำ และมีรายงานว่าอาจต้านทานไม่ไหว ขอให้หน่วยเหนือยิงสนับสนุนในทันที และบางจุดได้สั่งการให้กำลังพลถอนตัวไปด้านล่าง ทำให้การต่อต้านฝ่ายเราในห้วงเวลาเบาบาง หน่วยรถถังของกัมพูชามีการสั่งการว่าห้ามเคลื่อนย้ายหากไม่มีคำสั่ง ฝ่ายกัมพูชาอาจต้องการใช้เพื่อยิงสกัดกั้นในภารกิจคุ้มครองกำลังที่กำลังถอนตัว
350 จุดสูงข่มตรงนี้แหละคุณผู้ชมที่ฝั่งเขมรอยากได้มากๆ แต่ก็ต้องบอกว่ากำลังพลฝั่งเขาก็แทบจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีคำสั่งด้วยฝั่งกัมพูชาเขาบอกนะ บอกว่ามีการสั่งการบอกว่าห้ามเคลื่อนย้ายหากไม่มีคำสั่ง ก็ต้องสู้กันสุดชีวิตแล้วค่ะงานนี้
ค่ะ แสดงว่าที่บอกว่าเอ๊ะทางฝั่งในบางพื้นที่ที่บอกว่า BM 21 เงียบก็อาจจะเป็นไปได้ตามที่มีการแถลงนะคะ